แป๊บนึง
มันมันซื้อนี่ยังไงมันซื้อทหารยังไงวะยังไม่รู้เลยอะ
สวัสดีไว้ สวัสดีวัยรุ่นเพิ่งตื่น วันนี้เรามาอยู่ใน Roblox กับคุณโบ๊ทคุณโต้กันอีกเช่นเคย วันนี้คนตัดต่อผมเขาไม่มา
ใช่ใช่ใช่เขาไม่มาอีกแล้วเสียใจมากเลยนะ
เชื่อไหมว่าทำกับข้าวกินเองอยู่
ใช่เขาทำกับข้าวกินเอง
อ๋อรู้ละ
เรียบร้อยเรียบร้อย
วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Noob Army เออ
ไม่ผมหันหน้าจอไม่ได้อะ
Noob กดรูป Roblox แล้วมันจะช่วยได้เยอะเลย เอ่อมันมีเต็นท์ทหารเพิ่มอีกอันหนึ่งไหมแป๊บหนึ่งต้องต้องซื้อระเบิดเขียวๆไปถล่มบ้านคนอื่นละ นี่คืออะไรวะ อู้
ทหารผมมาสิบหกนายวัด ทำไมทหารผมมาเยอะจัง
อู้ของถูก
ทหารมันอยู่ไหนกันหมดวะทำไมทหารของมันมันไม่ออกมาเลยอะ
เอ อคุณไม่มีอัญมณีอัญมณีหาจากไหน
เรียบร้อย ทหารหน่วยที่สองตายแล้วทหารหน่วยที่สองเสียชีวิต หน่วยที่สองกำลังบุก
อ๋อสีเขียวเป็นซอมบี้เหรอซอมบี้มีปืนด้วย
ใช่สีเขียวหน่วยที่หนึ่งหน่วยหน่วยที่หนึ่งตุยเย่แล้ว
เลือกอะไรนี้
หน่วยที่สองอะ หน่วยที่สิบหก
มา
โจมตี
โอ้โหพี่บอส กองทัพผมกำลังบุก
ต้อง
ยิงไปยิงมัน
ทำไมทำไมมันกดเสกทหารไม่ได้อะ
มันจะเสกให้เอง อัตโนมัติหน้าอัตโนมือ ลองไปบุกบ้านเพื่อนบ้านหน่อยลองลองไปเยี่ยมบ้านเพื่อนบ้านหน่อยดีกว่า
มันมันหรือว่ามันยังไม่ได้สร้างที่เสกให้กับมัน
สีแดงใครวะ มี ยู เอฟ โอ ด้วย
ไม่รู้ มันชีวิตมันอืมสองร้อยอืมสองร้อยได้อยู่ได้อยู่
อืม ไปเยี่ยมบ้านโบ๊ทเลยดีกว่าโบ๊ทโบ๊ทอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านสีเขียว
โบ๊ทเกาะกลางว่ะ มีตัวแดงแค่ตัวเดียวเองบุกเกาะกลางเลยบุกเกาะกลางเลย โอเคโอเคไม่มีละ
ไม่ไม่ไม่สามารถบุกทหารไม่สามารถเสกทหารออกมาได้อะ
บุกเลยบุกเลยบุกบุก ยิงมันเออ
นี่ไงนี่ไง ทหารยังไม่
มันเอ้ยมีซอมบี้ด้วย
ไม่มันน่าใจอ่ะ มันเสกทหารตรงไหนวะ
ไปเลยทหาร
บอสไม่อยากรู้มันเสกนักวิจัยทำไมมันเสกทหาร Noob ยังไงมันเสกมันมันเสกทหาร Noob ไม่ได้
มาใส่แค่เอง ไหนบ้านโบ๊ทวะไม่เห็นมีสักบ้าน
จุดที่จะเสกพลทหารอยู่ไหนวะ
เออ
บอสช่วยไปหน่อย บอสช่วยไปก็ได้
ไอ้มันไม่รู
เอ๊
้
ได้ noob แล้วได้ noob แล้วเย้
ได้ ได้แล้วหนึ่งตัว
เย้เย้ noob กองทัพ noob กองทัพเตรียมตัว เราจะบุกกัน
เฮ้ยเจอเจอบ้านเขียวเจอบ้านเขียวไปไปเยี่ยมบ้านเขียวดีกว่า
แค่นี้เองเหรอ
บ้านเอเลี่ยน
ยิงมันยิงมันโอ้โหยิงมันยิงมันเออ
อยู่ทางนอก
วิกล่องสีทอง
กองทัพไปเลย
กล่องสีทองเรื่องนี้ต้องจ่ายเหรออ๋อไม่ต้องจ่าย
โอ้ไม่ตัวอะไรไม่รู้ยิงใส่กองทัพมันตายหมดเลย
ปะเนี่ย
โอ้โน โอ้โนตัวอะไรไม่รู้ยิงโคตรไกลเป็นสะพานเลยอย่า noob เดินตกสะพาน
ตายกันหมด เฮ้ย super noob อย่าตาย super noob อย่าตายยิงมันดิไอ้แดงๆเนี่ยไอ้แดงๆถือดาบเนี่ยยิงมันดิ
noob มัน ช่างโง่
ไปยิงตัวนู้นมาหมดเลย
โอเค เราจะมา เยอะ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 สร้างทหาร noob เลยสร้างเลย สร้างให้หมดเลย
ไอ้ไอ้
ฮ่าไม่มีวันผมไม่มีวันสู้มันได้หรอกว่าเพราะทหารมันโกงเกิน ดูทหาร noob สิ
ไม่เห็นทหารนู้นทั้งสองฝ่ายเลย เห็นแต่บ้านตัวเองเนี่ยไม่เห็นบ้านใครเลย
ก็ปั้นเข้าใกล้ตัวไม่ได้เลยยิงตายหมดเลยตั้งแต่ต้นอ่ะ
ทหาร แสงสีเขียวอะไรว่ายิงทหารตาย
เป็นทหารสีอะไรนะ
ไม่รู้ เป็นสีฟ้า จำไว้ this is the blue land ที่นี่เป็นที่ของสีฟ้า สีฟ้าเท่านั้นบอกเลยโคตรดี
ทำไมเราต้องเป่ากล่องมันเป็นเอกลักษณ์
มันเป็นเอกลักษณ์ของความคิดของเรา ปิดสะพานเลยดีกว่าไม่ต้องปงไม่ต้องไปละอ้าวทหารตกลงไปตายกันหมดเลย
บอสตัวช่วยอ่อนให้เปิ้ลหน่อยทหารมันโดนกาดยิงอะอะไรเนี่ย
นี่คืออะไรเนี่ยอ๋อให้โหวต
ไม่หมดเลยอะ
คลาสสิกไป
สิ
ทหารบุกเลยไหนๆก็ บุกเลยดูทหารคนที่
นี่คืออะไรวะ
สิบ คนที่หนึ่งก่อน
โอ้ยโอ้มันเพิ่มทหารนี่ว่า มันจะใช้เงินเยอะ
โอ้โน
อ๋อ
ยู เอฟ โอโอ้โนเครื่องบินยิงทหารมันตายกันเป็นกอง้เลย
โอ รถถัง
จำไว้นะไอ้ทหารไอ้คนชั่วบักคนชั่วจังอาย
ปักเคมเบ้อะเคมเบ้
มันเอาเลยเอ้ยไม่ใช่
ซื้อให้หมดซื้อให้หมดเลยเนี่ย
บอสทำไมทำไมทหารตัวฆาตกรรมทหารไม่ได้ลงคอ
ไม่รู้นะ
โอ้โหทุบกำแพงสุดยอดมาก
ใช้ตังค์พันหนึ่งในการอัปเกรดเลยเหรอแพงมาก
ซื้อ ซื้อทหารปุ๊บเงินหมดเลย <laughs> ซื้อทหารปุ๊บเงินหมดเลย แล้วรถถังมันจะไปออกมาจากไหน
แพงจังเลย
เอารถถังอะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
รถถัง รถถังอยู่ไหน
พี่บอสมีรถถังเหรอ
รถถังอยู่ไหน
ไม่ใช่ต้องต้องเก็บตังค์ห้าพัน
ไม่ ทำไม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 
รถถังอยู่ไหน
ห้าพันเรียบร้อย
แป๊บนึงซื้อทหารเพิ่มกัน
ไม่มันมีลงรถแต่มันไม่มีรถอะ
มีลงรถแต่ไม่มีรถ
บอสแต้มมันเอามาจากไหนอะ
ฆ่าคน
โจมตี ตอนนี้ผมมีกองทัพอากาศแล้วพี่ตอนนี้ผมมีกองทัพอากาศแล้ว
มีแล้ว
บอสฐานมันเดินเข้าไปไม่ถึงเลย
บุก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  ย่า
เย้
สู้
สู้ สู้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 เมื่อไหร่รถจะออก
เราจะติดตามลูกของทหารไปนี่นี่นี่เราจะติดตามซุปเปอร์ Noob ไป ตามยามาหาหน้าไปตอนนี้ยามาหาหน้าเรายิงแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่ะยามาหาหน้าตายชาวบ้านเรามีหนึ่งตัว บุกไปโคตรไกลเลย ตอนนี้เราเจอเอเลี่ยนเอเลี่ยน
บอสทำไมมันสร้างที่เสกรถแล้วแต่มันมันมันไม่มีรถอ่ะ
ไม่รู้ ต้องรอ
ไม่เห็นมีรถออกมาสักคันเลย
โอ้โหทหารใครว่าเก็บทหารผมเป็นเรียบเลย
สีอะไรอ่ะ
สีแดงอ่ะเก็บเรียบเลยอ่ะ
เออจริงสีแดงอะ สีแดงสีแดงมันเก็บเรียบเลย
อันนี้ทหารใครเนี่ย ยู เอฟ โอ เนี่ย
เออ
ขอให้เป็นได้เป็นบ้างโอ้ยสีเขียว
เนี่ยเนี่ยไอ้สีแดงตรงกลางเนี่ยมันไม่มีใครยิงเลยเว้ย มันไม่มีใครยิงสีแดงตรงกลางเลยเว้ย ก็สีแดงไม่มีตัวตน
ทำไมรถมันมันไม่ออกมาสักทีอ่ะ
มันไม่มีใครยิงตัวสีแดงเลยเว้ยเนี่ยเนี่ยสีแดงตรงกลางที่ถือดาบเนี่ยตัวเดียวน่ะ
โอ้ รถโคตรกากเลยดูรถสิรถโคตรกากอ่ะ
แต่ว่ามันสร้างมันสร้างรถจากไหนอ่ะ
รถถังอยู่ไหน
บอส บอสรถรถเป็นแบบวิ่งไปตายอ่ะ
รถถังอยู่ไหนรถถัง
ดึงนะ
โอ้ยผมซื้อ <laughs> ผมซื้ออะไรเนี่ยลงระเบิดนิวเคลียร์เหรอเนี่ย
อ๋อลงระเบิดนิวเคลียร์เดี๋ยวพี่จะกดระเบิดนิวเคลียร์ให้ดู
อย่า
อย่านะอย่านะบอส
บึ้มกันทั้ง map แป๊บนึงยัง
เดี๋ยวผมกดนิวเคลียร์ให้ดู
ใช้ลิฟต์อ๋อมันเป็นลิฟต์มันไม่ใช่ระเบิดนิวเคลียร์แป๊บนึง
นี่ไงเห็นอันนี้แล้วเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
ขีปนาวุธ
โอ้
สุดแรง ไป
บอสจะรู้สึก แป๊บนึงนะทุกคน
ขีปนาวุธขีปนาวุธแล้วก็ขีปนาวุธ
ใครมันเอายู เอฟ โอมาดักสปอนหน้าบ้านมันอย่าให้รู้นะ
ใช้ขีปนาวุธดิไม่ใช้วะ
ครับ บอสบอสมันอยากขอมันอยากให้เปิ้ลรู้นะว่าใครเอา ยู เอฟ โอ ไปกันหน้าบ้านเปิ้ล
มันก็ไม่รู้ เพราะบ้านมันไม่มี ยู เอฟ โอ
บ้านโบ๊ทหรือเปล่าสีเขียวซะด้วย
ไม่ใช่
มันคือของใครอ่ะ
ไปสร้างเรือละ
วะ
มีพอยต์แค่ร้อยเก้าสิบเอง
อันนี้ วี ไอ พี ฮะ ใช้เงินเพื่อซื้อ วี ไอ พี อ๋อมันเป็นเรือ วี ไอ พี เรือแท็กซี่
ลุยลุยลุย
ชื่อยังกากเลยเรือแท็กซี่
ลุยลุย ลุยรอดลุยรอด บักคนสัวจังอ่ะ ทำไม ยู เอฟ โอ มันตึงจังวะ
เฮ้ยผมเจอบ้านสีแดงบ้านสีแดงของใครอ่ะ
ไม่รู้ โอ้ยสีฟ้า
ผมเจอซากรถถังด้วย
รถถัง
วันนี้ผมผมมาอยู่ใจกลางเมืองเนี่ยสีแดงใครวะใครใครเป็นสีแดงอ่ะ
โอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมรถถังพี่ไม่ออกเพราะว่าพี่หลุด
อืม
หลุดแน่นอนสภาพอย่างนี้หลุดแน่นอน
ไปไปไปยึดจุดนี้ยึดจุดนี้
เรียบร้อยอินเทอร์เน็ตของคุณไม่ดีอินเทอร์เน็ตก็ดีนะเว้ย
มันจะบุกยึดตรงกลางแล้วมันไม่สนละ
กลับมาแล้วมาดูกันว่ารถถังรีหรือยัง แหลกแหลกแหลก โอเคก็ว่าอยู่ทำไมเข้ามาในเกมตอนแรกถึงถึงไม่แหลก
ทำไม
โอ้ยแหลกแหลกแหลก อัปเกรดเลย จะได้มีตังค์เยอะ
โจมตี เอ้ยทุกคนปลาหลุดอ่ะ
ดูดอ โอเค
โอ้โห มันเข้าใหม่นะ
ไหนว่ารถถังไม่เห็นมีรถถังสักคันเลย
ทำไมหน้าจอผมมืด อะไรนะบอส
ไม่เห็นมีรถถังสักคันเลย
ใครไม่มีรถถังสักคัน
ทำไมหน้าจอ
ไปไปซื้อเรือแท็กซี่
บอสใครไม่มีรถ บอสใครไม่มีรถถังสักคัน
มันมันซื้อรถถังมาแล้วแต่มันไม่มีรถถัง
เออ ไม่เดี๋ยวต้องรอให้มันจะเสกออกมาเอง
แป๊บนึงไหนดูดิ มีรายชื่อไหม ก็มีนะ Super Noob มีแค่ตัวเดียว ยาพาหนะ ยาพาหนะมันก็มีรถถังเลย
อะไรนะบอสตรงไหนรถถัง
ยาพาหนะมันก็มีรถถังนะแต่ว่าทำไมทำไมพอมันเสกมาปุ๊บทำไมตอนมันซื้อมาปุ๊บมันไม่มันไม่ออกมาเลย แล้วก็หาท่าเรือไม่เจอ
ยานพาหนะอยู่ไหนผมต้องการยานพาหนะ
ท่าเรือ ซื้อเรือจะซื้อเรืออยู่ไหน ท่าเรือหาย ทีนี้หาไม่เจอโอเคเจอละ
เออฐานเปิ้ลอยู่แถวๆนี้เราต้องบุกจุดดีก่อน โจมตีจุดบี เจอ
อะไรเนี่ย
ในเวลาสร้างรถอีกคันหนึ่ง นี่ไง มันมีรถสองคันละทีนี้เราก็จะสามารถเปิดสะพานได้
ฮะมีรถสองคันแล้วเหรอทำไมทำไมผมยังไม่มีรถอ่ะ
อ๋อมันแบ่งเป็นหลายทีมนี่ว่าก็ว่าอยู่ทำไมมันถึงอันนี้ไม่ได้ ก็คือจะกดออกตรงนี้โอเค ไปบ้านโบ๊ทดีกว่า อ้าว
อย่านะ
ไปเที่ยวบ้านโตดีกว่าอ้าวไปไม่ได้มันเกิดข้อผิดพลาดอะไรเงี้ยไปไม่ได้ปกติมันไปได้ไม่ใช่เหรอบ้านคนอื่นเนี่ย ที่ดิน obby อ๋อมี
บอส
obby ให้เล่น ใช่อย่างที่คิดหรือเปล่า
มีตอนนี้มีใครยึดตรงกลางบ้าง ฮัลโหลบอส
ฮัลโหล
อยู่
มันถามว่ามีมีใครยึดตรงกลางบ้าง
เบิ้ล
เราจะยึดตรงกลางกัน
ชื่อมาฮือเบอร์เรียบร้อย obby ภาษาอะไรเนี่ย โดดไปก็ไม่ถึงหรอก
เพราะมีหน่วยกล้าตายขึ้นไปสองคันตัวเห็นไหม
ไม่ปงไม่ไปแล้วออบบี้ กลับเรือดีกว่ากับฐานกับฐาน
มันตัวห้าอย่างว่าน่ะยิงกูน่ะระยะพันเมตรอะโคตรจึงอะ
เฮ้ยยิงเลยเหรอไม่ใช่ว่าระเบิดบ้านเหรอ
มาดูทหาร
กูจะบึ้มบ้านมึงโต
สู้กันดีกว่า
กูจะบึ้มบ้านมึง
ซอมบี้นี่ของใครวะดาวสีเขียวของใครวะ
ของโบ๊ท
เหมือนเอเลี่ยนเลยอะ
ไม่ใช่ของผม ผมไม่มีซอมบี้
มันคือเอเลี่ยนมันจะบุกฐานไปแล้ว
ไหนว่าทหารทหารรถถังไม่เห็นมีรถถังสักคัน
บอสเอเลี่ยนมันจะบุกฐานเป็น
เรียบร้อย พังฐานอะพัง เขาไปศูนย์บัญชาการเลย
กลับมาป้องกันจุดดีก่อน เชื่อเชื่อมันมันบุกฐานกูจริงนะเนี่ย
นี่อะไรเนี่ยไม่เอา
มันบุกฐานกูจริง เพราะมันบุกฐานจริงนะเนี่ยดูดิ ตายกันหมดแล้วอ๋อชิบหาย
กดไปให้หมดเลยกดไปให้หมดเลย อ๋อโอเคมันเลือกได้นี่วะ มันเลือกได้โอ้โห ยานพาหนะ อย่าบอกว่า เอ้ย
จบหมดจบ
ไม่นะ ไม่นะ
หน่วยกล้าตายเปิ้ลเอ้ยกล้าตายตายไปแล้วหนึ่งเอ้ยตายไปแล้วสอง
อย่าบอกว่าเสียตังค์ฟรีไปเพราะรถถัง เกรดจุดวิจัยเลย
บอสตอนนี้ตกลงมันยู เอฟ โอ บุกบ้านมาแล้วเนี่ย
อัปเกรดจุดวิจัยเลย ทหารจะได้มาเยอะขึ้นอัปเกรดเลยอัปเกรดเลย
กองทัพสู้กับ ยู เอฟ โอ ให้จงได้
ให้จงได้เหรอให้จงได้เหรอ
ให้จุมได้เหรอ
ไม่คือตอนนี้ ยู เอฟ โอ มันบุกบ้านเปิ้ลหนักมากเลยอะบอส
จริงวะเนี่ย
เออบ้านมันจะถล่มอยู่แล้วสั่นถึง โอโนโอโนชิบหายใช่ไหม กองทัพไปสร้างกองทัพนูเพิ่ม ต่อต้านกับ ยู เอฟ โอ
มันต้องสร้างเออจบนะ
อะไรนะบอส
ไม่มีอะไร
ใช่นะบอส
แค่พูดไปงั้นแหละ นี่เลยต้องต้องอัปเกรดจุดวิจัยเยอะๆทหารจะได้ออกมาเยอะๆ
เปลี่ยนมาโจมตีจุดดีก่อน
จุดดีจุดดีเป็นเฝ้าอยู่นะโต
ฮะจุดนี้
แต่จุดดีเป็นเป็นอันนี้เปิดนะเป็นฐานทัพเปิดนะ
แต่มันก็อยู่จุดดีนะโต
เอาดี
เออ
ยู เอฟ โอ ป่ะ
ไม่น่าใช่ ยู เอฟ โอ ตอนนี้ไม่น่าจะโดน ยู เอฟ โอ ฆ่าตายไปแล้วแหละ
รถถังใครวะ รถถังใครวะน่ะ
ไม่น่าใช่
เนี่ยรถถังใครอ่ะ
เอ ทีวี เอ ที วี เตรียมพร้อม
ไหนดิ
รถใครอันนี้รถใครอัน
ไปเลย
อัพ
นี้รถใครเนี่ยโคตรโคตรเท่เลย รถเอเลี่ยนมันเนี่ย มันเป็นรถแบบกลางโลกได้ด้วยอะ
แล้วใครวะ
รถกำเนิดไฟฟ้าพาหนะอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เรามาดูมุมมองของทหารกัน ตอนนี้ทหารเฝ้าวะเนี่ย โอ้ ไม่มีใครมายึดเลย สบาย
จุดอะไรบอสจุดจุดดีหรือจุดซี
จุดอะไรไม่รู้ สั่งให้ไปบุกจุดอะไรบ้างนะ
ปล่อยทหารเป็นบุก ไม่ทำไมทหารมันมันมันชอบมาเอเลี่ยนมันชอบมาบุกฐานทัพเปิดวะ
จุด F จุด F พื้นที่ F
เฮ้ย
เออ ทั้งสองอันเลย มาดิ มาจุด F ดิ
ปล่อยระเบิดดี
ถ้าเกิดเจอเอเลี่ยนมันไหม
มันมามันมามันมา มันมา มันมีคนมานิดนึง ก็เหมือนเจออยู่ เราถ่ายคลิปนี้มากี่นาทีแล้ว บอกเลยว่านานแน่นอน สิบเก้านาทีโอ้โห
เอื้อตายหมดเลย
ปิดคลิปเลยไหม สิบเก้านาทีแล้วอะเดี๋ยวเมมเต็ม
ก็ได้นะ
โอเค เดี๋ยวปิดคลิปเลย
จากป้อมหัวปีน้องทั้งหลายสาวสแนปตุ๊ดด้วย
<laughs> โอเคท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะ ใครชอบกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ ใครอยากให้เล่นเกมอะไรต่อ คอมเมนต์มา โอเคไปละ กดไลค์ด้วย ไม่งั้นแล้วก็ผมจะส่งคุณโบ๊ทกับคุณโต้ไปเกย์คุณที่บ้าน